ก็กราบสวัสดีครับนะก็ไม่ได้ทำคลิปมานานนะก็เพราะผมนะช่อง CH ราชาปอน Channel นะก็ขอบคุณมากๆนะครับทุกคนนะที่ติดตามผมมานะแต่ไม่รู้ว่ามีคนดูหรือเปล่านะวันนี้นะคือต้องบอกก่อนว่า พี่อ่ะเป็นคนที่ว่ากินเผ็ดไม่ได้แล้วก็คืออยากจะมาลองกิน มาม่าเผ็ดที่ว่าเขาว่าเผ็ดที่สุดอะไรมาเนี้ยนะก็ พี่ไปหาที่เซเว่นนะตอนแรกหาแล้วหาไม่ได้หาไม่เจอ พี่ก็เลย ได้ทำการสั่งใน Lazada หรือในเว็บพวกนี้นะฮะก็ได้สั่งมาแล้วของมาแล้วนะฮะของมาแล้วเรียบร้อยแล้วนะก็คือพี่สั่งมาทั้งหมด2กล่องนะครับเพราะว่าพี่ก็รีวิวคนเดียวนะรีวิวคนเดียวก็อยากจะมาลองกินดูด้วยนะเพราะว่าพี่ก็ไม่เคยกินนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับก็ถูกหรือเปล่านะที่ว่าผมซื้อนะถูกหรือเปล่า กล้องมันโฟกัสหรือเปล่าครับเนี่ย นะฮะ มันโฟกัสหรือเปล่านะครับประมาณนี้นะครับก็2กระปุกนะ2กล่องนะ2กล่องหรือเปล่านะ มันมีระดับด้วย นะฮะ ต่ำสูง นะครับเดี๋ยว ตั้งงั้นนะครับ ไปเจอกันตอนที่ว่า ผม ปรุงเสร็จแล้วกันว่าตอนผมปรุงนะขอกิน ต้องบอกก่อนว่า ขอกินกล่องเดียวก่อนนะครับขอกินกล่องเดียวก่อนว่าไหวหรือเปล่านะแต่ว่าผมขอตัวช่วยนิดนึงก็คือ ขอนมแล้วกันนะขอนมก็ว่านมอ่ะมันจะทำให้หายเผ็ดได้นะเพราะว่าพี่เป็นคนที่ว่ากินเผ็ดไม่ได้ในอย่างหนึ่งเป็นร้อนในด้วยโอ้โห แม่ มาเชิญก็โอ้โหสุดยอดเลยแต่ก็ไม่เคยกินนะตอนแรกว่าจะรีวิวบนโต๊ะนี้นะรีวิวบนโต๊ะคอมนะแต่ว่าโต๊ะคอม มันเต็มแล้วนะก็คือรีวิวไม่ได้นะก็เลยก็ต้องมารีวิวด้านล่าง นะต้องขอไปด้วยนะครับก็ไม่เป็นการพูดมากนะฮะเดี๋ยวพี่จะ ไป ตามกันเลยนะโอเคไป โอเคนะครับก็ ขอโทษที่เสียเวลานะครับก็นะครับพอแกะมาก็แกะครั้งแรกนะมันเป็นเครื่องปรุงอะไรนี่นะเป็นเครื่องปรุงของอะไรนะ ของเขานะเครื่องปรุงนะให้มาห่อเดียวนะแล้วก็เป็นช้อนนะเป็นช้อนแบบเนี้ยแต่ว่าพี่ขอใช้เป็นช้อนนี้แล้วกันนะขอใช้ช้อนนี้สองช้อน <laughs> ไม่มีเกียรตินะขอช้อนนี้นะขอช้อนนี้นะครับก็นะครับตัวช่วยนะผมขอเป็นนมแล้วกันนะครับนมนะ นมแล้วก็ เป็นขนมปังพวกนี้นะครับ มันขาวมันดูไม่ค่อยเห็นเป็นไส้เยลลี่อะไรพวกนี้นะครับก็โอเค ผมจะขอตัวช่วยพวกนี้แล้วกันนะครับ นะ โอเคนะครับเดี๋ยวตั้งมันดีๆก่อน โอเคนะครับ คนผมได้ไปปรุงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้ก็โอเคด้านในนะเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเป็นเส้นเดี๋ยวผมจะให้ดูแป๊บนึง จะให้ดูเนี่ยนะฮะเป็นเส้นประมาณนี้ นะยังร้อนๆอยู่เนี่ย โอเคนะฮะก็ ผมจะใส่เครื่องปรุงเลยนะ ผมจะใส่เครื่องปรุงเลยนะ จริงช้อนมันน่าจะไม่จำเป็นต้องใช้มั้งผมว่านะ ช้อนผมว่าน่าจะไม่จำเป็นต้องใช้นะเดี๋ยวผม ใส่ก่อนนะ คือถ้าผมไหวในนี้นะถ้าผมไหวผมจะต่ออีกอันนึงนะครับ โอ้โห ไม่เคยกินเผ็ดมาก่อนนะครับ เอาจริงนะ แค่เมื่อกี้กัดโดนนิดนึงโอ้โหแม่งโคตร เผ็ดแล้ว โคตรเผ็ดอ่ะ ครับ โอเคนะก็ ตอนนี้ ขอปรุงให้มันเข้าก่อนนะ เนี่ย เดี๋ยวนะฮะกำลังปรุงอยู่ ก็ถือว่ากลิ่น ยังไงอะ ผมไม่ถูก ก็หอมดีนะครับกลิ่นก็โอเคน่ากิน แต่ยังไม่ได้กินนะ ต้องลองดูว่า เป็ดเริ่ม <laughs> ขนาดไม่ตอนนี้กินเริ่มเป็ดที่ปากแล้วเนี่ยโดนเมื่อกี้ตรงเนี้ย เมื่อกี้โดนตรงเนี้ย โอเคนะก็เนี่ยเป็นเส้นนะเนี่ยโอเคเป็นเส้นแบบนี้นะ คล้ายๆเหมือนเส้นช็อกโกแลตประมาณนั้นนะหรือเปล่า โอเคเป็นเส้นเนี้ย นั่นๆเดี๋ยวให้ดูชัดๆเนี่ยเครื่องปรุงอยู่เนี่ยอยู่ในนี้เลยนะ เป็นเส้นอย่างนี้ ทุกคนนะผมจะตามแล้ว โอเคผมได้อัดคลิปหรือเปล่า โอเคนะได้หัดอยู่นะ โอเค ผมจะเริ่มทำการกินเลยแล้วกัน เพื่อไม่ลีลา นะครับ โอเคนะ ดูแล้วอวดอะ กินเลยนะ สองคำรู้เรื่อง เอาเป็นว่าถ้าผมทนได้เอาแค่ผมทน แค่สองคำนะ ด้วย เป็ด ไม่เอา แป๊บนึง แม่งเอ้ย กูได้กันไหนมาเนี่ย มันกวนสูงสุดเลยนะ สองคำเอง แค่สองคำ โอเค ขออีกคำหนึ่ง คือไม่ไหวสำหรับคนกินเป็ด ขอยอม ผมขอยอมนะ คือ ไม่ได้แกล้ง แต่เป็ดจริง มันเป็น ขึ้นหู ขึ้นหูขึ้นตาขึ้นหัวเลย นะครับ นี่นะ ถ้าใครคิดว่า ผมพูดเล่น ลองดูนะครับ ลองไปกินกันดูว่า มันเป็นหรือเปล่า นะครับก็ ผมกินนะบอกเลยว่า สองคำรู้เรื่อง เป็นจริง ผมขออีกครั้งเดียวนะครับเพื่อคนดูนะครับ ขอคนดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะ พอแล้วพอแล้ว เป็นการรีวิวครั้งแรก เพื่อคนนะครับ โอเค เดี๋ยวก็ ให้มันหายเผ็ดนิดนึงเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง โอเคมากินเลย มาดิเป็ด ผมว่าเป็ดจะรุด
กินใจมั้ย
เลยดู เป็ดไหม เป็ดแจ ก็เมื่อกี้ให้ คุณแม่นะครับได้กินดูได้ชิมดูแค่2-3เส้นเผ็ดมากนะครับแล้วก็ ต้องขอเตือนตรงนี้ก่อนนะครับว่า มาม่านี้นะมาม่านะฮะถ้าใครที่ว่า กินเผ็ดไม่เก่งกินเผ็ดไม่เป็นนะฮะก็แนะนำว่าอย่านะครับเพราะว่ามันอันตรายจริงๆนะฮะเหมือนเราได้กินพริกเปล่าๆเลยนะครับ ก็มีไว้แค่นี้นะครับก็ตอนนี้ยังเผ็ดอยู่เลย นมก็ไม่อยู่นะครับสำหรับผมนะครับ ถ้าใครไม่เชื่อ ถ้าใครอยากจะลองถ้าคิดว่าผม ทำการแสดงเนี่ยลองกินดูนะครับ แล้วผมจะไม่โกหกเลยว่าสองคำรู้เรื่องคำแรกรู้เรื่องเลย นะครับตอนนี้ยังเผ็ดอยู่นะ น้ำแกงก็กินได้กินอีกนะ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ใครชอบก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆจากผมด้วยนะครับโอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ เหมือนมาต้อนรับมาตัวเองนะสำหรับคลิปนี้ก็พี่ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วครับโอเค ใครที่ชอบนะอย่าลืมนะ กดไลค์ด้วยโอเค ไปแล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับโอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบาย มาหานี้ยอมไม่เอานะคำเตือนนะอย่ากินนะฮะโอเคไปแล้วบ๊ายบาย